จากประสบการณ์ตรงนะคะ ด้านสื่อโซเชียลมีเดียและ ประสบการณ์ตรงจากไนท์เองที่ทำวิดีโอลงในแฟนเพจ ลงใน Facebook ลงใน YouTube แล้วมีผู้ติดตาม มีสปอนเซอร์ และสร้างรายได้ได้จริง ไนท์จะมาแชร์เทคนิคนะคะ การทำวิดีโอเนาะว่าเราอะสามารถทำวิดีโอเกี่ยวกับอะไรได้บ้าง เพื่อที่ว่าจะได้มองออกว่า เฮ้ย วิดีโอที่เราจะทำอะจะทำเป็นในแนวทางแบบไหนดีนะคะ ไหนไปเพิ่มความคิดให้คุณไปเสริมว่า เฮ้ยทำอะไรดีนะคะ อย่างแรกค่ะ การทำวิดีโอเนี่ยเราทำได้นะ ทั้งรีวิวสินค้าและบริการค่ะ เดี๋ยวได้จะโชว์ให้ดูนะคะว่ารีวิวสินค้าเราต้องใส่ความเป็นจริงเข้าไปให้เขาดูค่ะ ว่าสินค้าจริงๆเป็นยังไง แล้วเมื่อมาอยู่กับเราเป็นยังไง เราต้องทำให้เขามองภาพออกว่าถ้าเขาใช้สินค้าตัวนั้น แล้วเขาจะเป็นแบบไหน คนเราชอบจินตนาการค่ะ ดังนั้นเนี่ยการรีวิวเราควรที่จะทำเป็นก่อนและหลัง สินค้าเปล่าๆกับสินค้าที่อยู่บนตัวคน บนตัวคุณ รีวิวก่อนและหลัง ตอนอ้วนมาตอนผอม หน้าสดที่มีสิวไม่สดใสแต่ใช้ครีมแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลง อันนี้คือในอยู่ในหมวดหมู่รีวิวสินค้าและบริการนะคะ ซึ่งบอกเลยว่ามีคน อยากรู้ปัญหาพวกนี้มาก ใน YouTube ค่ะทำลงไปได้เลยนะ มีคน search หาข้อมูลตลอดเลย จากประสบการณ์ หนึ่งถึงสอง ปีที่นายทำมานะคะ สิ่งที่มีคนดูคือสิ่งที่เป็นปัญหาค่ะ ดังนั้นเมื่อเรารู้ว่าคนเรามีปัญหาอะไร เราก็ไปแก้ไขตรงนั้นซะ แล้วเป็นคำตอบให้เขาค่ะ ต่อมาค่ะคือเรื่องการท่องเที่ยวนะคะ สถานที่ต่างๆ เราสามารถถ่ายสถานที่ได้ เพราะมันเป็นการอธิบายที่ง่ายที่สุดค่ะ ถ่ายว่าลักษณะตอนเข้าไปประมาณไหน บอกราคาให้ชัดเจน บอกว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะกับใคร ใครที่น่าจะไปต้องเป็นคนที่ชอบแบบไหน หรือจะเป็นอาหาร ถ้าเราชอบกินเราก็ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอาหาร ซูมเข้าไปเลยค่ะว่าอาหารไปกินที่เนี่ย เป็นยังไงอะไรเด็ดแนะนำเมนูไหน ไม่ต้องบอกทุกอย่างนะคะว่าทุกอย่างอร่อยหมด ไม่มีคนฟังค่ะ คุณต้องบอกว่าอะไรอร่อยที่สุดที่ห้ามพลาด และบอกราคาด้วยนะคะ อันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถนำไปใช้เทคนิครีวิวได้เลยนะคะ ว่าเทคนิคนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วเริ่มคิดออกแล้วแหละ ว่าอยากทำวิดีโอแนวไหน ถ้าใครยังคิดไม่ออกนะคะ ขอให้ลองทำดูก่อนค่ะ เราจะค่อยๆเจอเส้นทางของตัวเองค่ะ